ครับ วันนี้มาแนะนำการซ่อมหุ่นยนต์นะครับ พอดีหุ่นยนต์ที่บ้านเสียแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้อง อยู่ที่บ้านกันนะครับ ซ่อมเองเลยแล้วกันนะครับ มาดูคลิปกันครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนียนมากแบบแน่นอนมากแบบนี้แน่นอนอยู่ช่วงหน้า
มันไม่เดินมันหมุนอย่างเดียว วันนี้เดี๋ยวมารื้อหุ่นยนต์ดูกันนะครับ อาการมันก็คือ หมุนรอบตัวแสดงว่าระบบเดินมันนี่น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกัน รื้อเลยนะครับ ปึ๊บดึงออกเลย ไขควงขัน อันนี้เป็น มอเตอร์ตัวนี้น่าจะมีปัญหา ไขนอก เปิดดูเบาๆนะครับ กันหลุด ไม่มีอะไร เปิด ไม่มี ชุดนี้ไม่มีอะไรหัก แสดงว่าอันนี้ไม่พัง วางไว้ แสดงว่าชุดนี้มีปัญหาแน่นอน สงสัยมอเตอร์จะไป โอเค เดี๋ยวมาทดสอบมอเตอร์กัน มาดูสเปคมอเตอร์กันนะครับ8 โวลต์ 12,000 รอบต่อนาที โมเดล JRK 370 25108 เดี๋ยวผมไปหาในเน็ตก่อนนะมารู้ มอเตอร์แบบนี้จะมีขายไหม สงสัยพัง มาดูสาเหตุกันนะครับว่าเพราะอะไรทำไมมอเตอร์ถึงไม่หมุน ผมแกะเรียบร้อยแล้วรื้อดูเลยเปิดดูข้างในกันนะครับ สังเกตนะครับ ตัวโรเตอร์ ยังดีอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ครับ เห็นแปรงถ่านไหมครับ แปรงถ่านหัก ตัวนี้หัก อย่างนี้เดี๋ยวต้องหาทางซ่อมเราจะซ่อมยังไง คิดดูก่อน โอเคครับ ครับหลังจากเรารู้ปัญหาแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการ สั่งซื้อมอเตอร์มานะครับ อันนี้ก็เป็น มอเตอร์ของด้านซ้ายนะครับ left ตัวนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าใช้หุ่นยนต์ตัวนี้ใช้งานมานานแล้ว ผมก็เลย เปลี่ยนทั้งคู่ดีกว่าครับเพื่อความชัวร์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้างหนึ่งเป็นข้างขวานะครับ ถ้าเกิดใครรุ่นนี้พังก็จด part number ไปนะครับ ไปสั่งซื้อได้ครับ เยอะแยะครับ อันนี้ตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ถอดที่เหลือกันนะครับ หมุนน็อตออกมานะครับ ค่อยๆถอดนะครับอันนี้ นี่ตัวเก่านะครับ เสร็จแล้วมีสปริงอยู่นะครับ อันนี้วางตรงๆไว้นะครับ เราก็เอาตัวเก่าตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ สปริงใส่ไปก่อน นะครับ แล้วก็นี้ลงไป ใส่ให้มันตรงสปริงนะครับ และมันเด้งออกมาได้ ทดสอบดูล้อนะครับ มันต้องเด้งขึ้นมาได้อย่างนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูว่าหมุนได้ไหมนะครับ ขั้นสุดท้ายครับมาลุ้นกันนะครับว่าสตาร์ทติดไหมนะครับ เปิดเครื่อง เสร็จแล้วก็สตาร์ทดูเลยปุ๊บ โอเค work แล้วนะครับ ตอนนี้หุ่นยนต์เริ่มทำงานแล้ว สมบูรณ์ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ